สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่าเมื่อเรามีภาวะเหล่านี้แล้ว เราควรปฏิบัติตัวอย่างไรดี ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาแนะนำวิธีการดูแลภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหัก ซึ่งจะครบจบในคลิปเดียวเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ คลิปนี้จะเป็นภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักแบบปกตินะครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับกระดูกเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหรือร้าวเนี่ยพบบ่อยนะครับ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการพลิกของเท้าหรือการมีสิ่งมากระทบทำให้เกิดการร้าวหรือแตกครับ ซึ่งหลักๆก็จะรักษาได้ สอง แบบหลักๆนะครับ ก็คือแบบการใส่เฝือกหรือการใส่บูทกับการผ่าตัดนะครับ ซึ่งการผ่าตัดส่วนใหญ่จะทำในรายที่มีการกระดูกหักแบบเคลื่อนที่สูงนะครับ หมายถึงออกไปจากจุดเดิมเยอะหรือมีการหมุนเยอะนะครับ หรือในรายของนักกีฬาที่ต้องการกลับมาลงสนามได้เร็ว กลับมาใช้ชีวิตการเป็นนักกีฬาได้รวดเร็ว คือในรายที่จำเป็นต้องกลับมาใช้ได้เร็วนะครับ ซึ่งในกลุ่มหลักๆของกระดูกเท้าแตกในบริเวณที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็คือเราจะแบ่งออกเป็นหลักๆเนี่ยเป็นสามโซนนะครับ ก็คือโซนหนึ่งก็เรียกว่า pseudo Jones fracture โซนสองคือ Jones fracture แล้วก็โซนสามตามรายละเอียดตามที่ภาพขึ้นมานะครับ โดยในโซนที่หนึ่ง โอกาสที่กระดูกติดจะเร็วสุดนะครับ เพราะมีเลือดมาเลี้ยงเยอะที่สุด โซนสอง โซนสาม ก็ลำดับถัดต่อไปนะครับ ซึ่งจะขอกล่าวในโซนที่หนึ่งก่อนนะครับ โซนที่หนึ่งเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามีการร้าวหรือหักแต่ไม่มีการหมุนหรือการเคลื่อนที่ออกเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วกระดูกจะติดที่ประมาณ แปด อาทิตย์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการติดแล้วก็จะสามารถทำงานได้เร็วกว่าโซนอื่นๆ แต่อาการอาจจะมีปวดได้นะครับ จากการใช้เนี่ยประมาณถึงได้ หก เดือนเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ซึ่งลักษณะของการรักษาในโซนหนึ่งก็คือใส่บูทหรือว่าเฝือกเนี่ยก็จะใส่ประมาณที่ หกถึงแปด อาทิตย์นะครับ หรือจนกว่าอาการจะหายดีนะครับ ส่วนกระดูกชิ้นที่ห้าร้าวหรือแตกในโซนสองหรือโซนสามนะครับ โดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้ก็จะรักษาสองแบบนะครับ ในกลุ่มที่จำเป็นต้องใช้ได้เร็วในกลุ่มนักกีฬาคือ return to sport หรือ time to union ต้องการเร็วๆเนี่ย ในกลุ่มนี้อาจจะเลือกเป็นวิธีการใส่สกรูเข้าไปยึด เพื่อที่จะกลับมาใช้ชีวิตของนักกีฬาได้อย่างเร็วนะครับ หรือผ่าตัดในกลุ่มกรณีที่มีการเคลื่อนออกสูงนะครับ ในอีกกลุ่มหนึ่งที่รักษาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ก็คือในกลุ่มที่ค่อยๆรอติดได้เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใส่เฝือกประมาณการอยู่ที่ประมาณ หก ถึงแปด อาทิตย์นะครับ ซึ่งการใส่เฝือกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะค่อยๆลงน้ำหนักหลังจากที่กระดูกเริ่มติดทีละเล็กทีละน้อยประมาณสัก สี่ถึงหก อาทิตย์นะครับ ในโซนที่สองนะครับ ส่วนในโซนที่สามเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะประมาณ หกถึงเจ็ด อาทิตย์ โดยยังไม่ต้องลงน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็กล่าวโดยสรุปคือโซนสองอาจจะใส่เฝือกโดยที่ยังไม่ต้องลงน้ำหนักเนี่ยประมาณ สี่ถึงหก อาทิตย์ เพื่อรอการติดสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ในโซนที่สามเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด อาทิตย์สำหรับการไม่ลงน้ำหนักนะครับ หลังจากนั้นค่อยๆดูอาการแล้วค่อยค่อยๆลงน้ำหนักทีละหน่อยนะครับ ซึ่งการใส่น้ำหนักต่างๆก็อาจจะใส่ในกลุ่มของ เอ่อ Walker Boot เพื่อในการค่อยๆลงน้ำหนัก ส่วนตอนนอนอาจจะใช้ Night Slab เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวตอนนอนและเพิ่มความสบายในการนอนที่จะไม่ต้องใส่เฝือกตอนนอนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่อาจจะได้ใช้ในกลุ่มเท้าชิ้นที่ห้าแตกหรือร้าวนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้ผ่าตัดนะครับ สิ่งแรกในช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยยังลงน้ำหนักไม่ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วอาจจะต้องใช้อุปกรณ์พยุง ในกลุ่มที่พยุงตัวเองได้ไม่ค่อยดีก็อาจจะใช้ในตัวของ walker สี่ขานะครับ ในกลุ่มของคนหนุ่มหรือมีพลังกำลังแขนดีเนี่ยอาจจะใช้ในกลุ่มของ axillary crutch หรือไม้ประคองรักแร้หรือ forearm crutch นะครับหลังจากนั้นเมื่อลงน้ำหนักได้เรื่อยๆและประคองตัวได้ดีอาจจะไม่ใช้อะไรหรืออาจจะใช้เครนหรือไม้เท้านะครับ ในกลุ่มของเท้าหักในช่วงแรกในการประคองให้กระดูกนั้นนิ่งเนี่ยคุณหมออาจจะใช้เฝือกอ่อนเพื่อลดอาการบวมก่อนนะครับ แต่หลังจากพอใส่ได้ดีแล้วอาจจะปรับเป็นเฝือกแข็ง หรือในรายที่เป็นไม่มากก็อาจจะปรับเป็นเฝือกอ่อนตลอดนะครับ หรือเปลี่ยนเป็น Walker Boot เพื่อใช้ในการเดินได้เร็วมากขึ้นนะครับ ในรายที่อาการพอดีขึ้นมากแล้วเนี่ยในตอนกลางวันอาจจะใช้เป็น Walker Boot หรือว่า Walking Cast นะครับ ตอนนอนอาจจะปรับเป็นการใช้ Night Slab หรือว่าเฝือกตอนนอนนะครับสำหรับตอนนอนเพื่อป้องกันการขยับเขยื้อนของตอนนอน แล้วก็จะเพิ่มความสบายมากขึ้นถ้าเทียบกับเฝือกปกตินะครับ ในรายที่ดีขึ้นมากๆแล้วอาจจะปรับเป็นการใช้ Elastic Bandage คือผ้ายืดในการพันรอบเท้ากับรอบข้อเท้าไว้นะครับ เพื่อทำให้ขยับได้มากขึ้น หรืออาจจะใช้ในกลุ่มของ C-tape หรือ C-band นะครับ เพื่อให้กระชับแล้วก็มีการขยับของเท้าน้อยลงนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกนิ้วเท้าชิ้นที่ ห้า แตกหักนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นนะครับต้องการซื้ออุปกรณ์ของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าเช่นรองเท้า Startoes แปด รองเท้า Hermex หรือแม้กระทั่ง Night Slab นั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปที่ด้านล่างให้ครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ